อ่ะ มาจากไหนครับ
กรุงเทพ
มายังไง
ก็นั่งรถมา รถจากหมอชิต
รถจากหมอชิต แล้วมาที่นี่มาถึงกี่โมงมาถึงเพชรบูรณ์กี่โมง
6:30
6 โมง
รถออก เที่ยงแล้ว
มาถึง
6:30
6:30 6 โมงเช้าหรือ
6 โมงเย็นนะ
6 โมงเย็น แล้วก็ มาหาผม
ตั้งใจมาหาโดยตรง
ตั้งใจมาทำไมตั้งใจมาเพราะอะไร
ก็อยากจะมาช่วยทำอาหารขาย
อ๋อทำอาหารเป็นเหรอ
เคยทำตามรีสอร์ทเกาะช้างเกาะกูด
อื
ก็ทำมา 40 กว่าปีทำเป็นหมดทุกอย่าง
ม อืม
ที่ขายในเฟซ
แล้วทำไมถึงตัดสินใจมาหาผมอ่ะเพราะอะไร
ก็เธอเป็นคนใจดี
ใจดีผมไม่ได้ใจดีครับผมด่าเกรี้ยวกราด
ก็ดูในเฟซ ก็รู้ดูตลอดนะ ก็ดูรายการตลอดก็ชอบนะแล้ว
อ่า แล้วก่อนหน้าทำอะไรมาก่อน
ก็เป็นคุกเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวแล้วทำไมออกล่ะครับ
ผู้ช่วยมั่งก็อยู่นานแล้วก็บางทีก็เปิดร้านเองบ้าง
อืม
ก็
แล้วทำไมมันต้อง ตก
อยาก
ไม่ใช่ครับพี่ชื่ออะไร
ชื่อออส
ออส อายุเท่าไหร่
60
60อายุ60เนี่ยมันต้องมีเป็นโลเป็นพายมันต้องมีหลักแหล่งแล้วนะ
อืม <laughs> จะมีอะไรฮะ
ทำไมอ่ะ เป็นคนจังหวัดอะไร
กรุงเทพอะ
เป็นคนจังหวัดกรุงเทพอยู่แถวไหน
ดินแดงก็เกิดบ้าน โรงพยาบาลราชวิถีเก่าครับ
อ่า
แต่ก่อนเป็นโรงพยาบาลหญิง
แล้วมีครอบครัวไหม
ไม่มี
อืม แล้ว ทำไมพี่ต้องเลือกมาหาผมอ่ะร้านอาหารในกรุงเทพก็เยอะแยะ
อยากมาฮะอยู่อยากมาทำนี่เนี่ย
อืม
รู้ใจอยากมาทำด้วย มาช่วยทำ ชอบทำอาหารและอยากทำนะ
อืม
ไม่จะมาอยู่เลยนะ
คุณคิดว่าถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งผมไล่คุณออก คุณจะทำอะไรต่อ
ก็ยังไม่รู้อ่ะก็ไปเรื่อยๆก็ยังไม่มีทางก็ยังไม่ถึงวันนั้นที่จะไล่
ไปเรื่อยๆ
ถึงก็ต้องไปตามดวง
คุณจะต้องทำยังไงให้เจ้านายรักคุณ
แล้วก็หนึ่งเราก็ซื่อทำของก็ทำตามใจที่เขาสั่งทุกอย่างนะ เขาสั่งแล้วก็ทำตามได้หมดทุกอย่าง
แล้วยังไงต่อครับ
เป็นอะไรทำได้
คุณจะทำยังไงให้เจ้านายรักคุณ
ไม่แล้วแต่ <laughs> ก็ทำดีที่สุดนั่นแหละพยายามทำดีที่สุด
ดีที่สุดคืออะไร
เมื่อสั่งอะไรเราก็ทำชอบอะไรเราก็จะทำตามอย่างทุกอย่าง ก็ตั้งใจ ไปด้วย ไปเที่ยวด้วย จะดูเฟซบ่อยๆนะ ดูตลอด
ถ้าผมไล่คุณออกวันใดวันหนึ่งผมไล่คุณออกแล้วคุณจะไปอยู่ไหนต่อ
ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่มีที่อยู่ เพราะตัว
ไม่มีที่อยู่
คนเดียว
ครอบครัวไม่มีพี่น้องเหรอ
พี่น้องก็ไม่ เขาแยกกันนะต่างคนก็ต่างอยู่ สองคนเขาก็ไม่สนใจก็ไม่เคยไปอะไรเขาก็มีครอบครัวก็แยกกันสองคนอีกคนก็อยู่ต่างประเทศนะ
อ่ะ โอเคผมเห็นความตั้งใจของคุณคุณมาแล้วคุณรอผมรอผมรอผม3 4 5 ชั่วโมง เดี๋ยวเอางี้ หาที่นอนให้แกก่อนแล้วกินข้าวไหมยัง
ไม่เป็นไรไม่หิว
มีข้าวไหมมีเงินไม่เงินกี่บาทติดตัวมาเนี่ยมีเงินกี่บาท
ก็เหลืออยู่100 กว่าบาท
100 กว่าบาท ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ก็จะมาตั้งนานแล้วล่ะก็ ช่วงนั้นมันไม่ค่อยมีตังค์นะ ก็รวมตังค์มา
ไม่เป็นไร พี่ลอง สร้างตัวเองให้ผมดูก่อนพี่ลองเอาความสามารถของพี่ให้ผมดู นะ ลองเอาความสามารถให้ผมดูถ้าพี่มีความสามารถพี่อยู่กับผมได้ถ้าพี่ไม่มีความสามารถพี่ขี้เกียจพี่ไม่ใส่ใจกับผมพี่ก็อยู่กับผมไม่ได้
ก็ได้ ขอให้บอกว่าให้ทำอะไรทำได้
ครับ
<laughs>
ไม่ต้องมาขี้คุยให้ผมฟัง
ไม่ได้คุยพูดถึงนะแล้วแต่คำสั่ง
นะ เดี๋ยวเอาความสามารถให้ผมดูนะพี่เนาะ โอเค
ขอบคุณมาก
เดี๋ยว ผมหาที่นอนให้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคุยกันนะพี่เนาะ
แต่ถ้าอยู่ซุ้มไหนทำอะไรก็ได้แล้วแต่
อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับ
ขอบคุณมากนะ
โอเคครับ